ถามจริงคุณตำรวจถามจริง
เหตุการณ์
เอ้ย
เสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ
สู้
ยังไม่จบ
อ่ะจบแล้วเราชนะแล้ว
เออเขาปรับ
โถถามจริง เอาพวกเราไปก่อนเลย แม่งเปิดตีมยังไม่เสร็จเลย กูละเชื่อ
ต้องป้อนเงินคืนมาเข้าไปแล้วอ่ะ ตัวที่มึงต่อยอ่ะ
อ่ะมันปล้นคืนไม่ได้
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องเสีย
แล้วด้วย
เสียอยู่ดีทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ทำอะไรไม่ได้ปล้นปวสไม่ได้แต่ตัวปวสไม่ได้เลย
ไปไหนมาเพื่อน
แม่กูบอกแล้วกูเปิดมึงรู้ว่าเพลงกูยังไม่จบเลย แล้วกูเห็นว่าพวกมึงโดนกูเลยต้องมาเปิดก่อน แม่ กูเลยเชื่อมึงจริงๆแล้วเพลงกูยังไม่จบอะแล้วกูต้องมาวิ่งมาเปิดแล้วกูยังไม่ได้คุยกับอะไรกับใครเลยอะ กูไม่ได้ถามคนดูกูสักคำ
ดีแล้วพวกเราจะไม่เสียเงินกัน
ไอ้เหี้ย
คนหนึ่งอ่ะแล้วก็ใครคนนึงไม่รู้อ่ะไปแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อืมสวัสดีทุกคนด้วย นะครับ ไหวอะไหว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 แล้วไหว อืม ไหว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 แล้วไหว เฮีย คือผมกำลังเปิดอยู่ข้างในกระดาษแล้วก็เห็นเดี๋ยวนะนัวกันแล้ว นัวนัวนัว หมดแล้วใช่เปล่าหมดยัง
ครับ
โอเคป่ะ ขอไปสูบด้วยเดี๋ยวพูดก่อนว่าพอไปโรงพยาบาลผมไปสูบข้างหน้าห้องก่อนโอเคไหม แดงคืนไม่ได้ครับถือว่าโดนปรับไปแล้วผมช่วยช้าไป คือถ้าผมช่วยเร็วกว่านี้มันจะมันจะไม่รอดไงแต่ผมช่วยช้าไปเข้าใจปะ ไม่เดี๋ยวผมมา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 
นี่นอนนอนหรือชุบขึ้นมาครับ
ขึ้นมา
ฉันมาไม่ทันโดนปรับกันหรือเปล่า โดนปรับเปล่า
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ใครโดนปรับเนาะใช่ปะมีจอคนเดียวว่าที่โดน
ใช่ใช่ใช่ไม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 ่แค่พันเดียวเพื่อนครึ่งเดียวครึ่งเดียวของเงินแดง
โอเค
ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวกูมา เมื่อแบบ
ลอย ขับมาขับมาวิจอนไม่มีใครอยู่เลย ตกใจเลยเลขกูตกใจเลยไอ้เหี้ยแล้วดูมัน
ขออนุญาตจะบินนะครับ
เดี๋ยว
บัมดิรถแม่งปิวแบบ
ครับ
แม่งบัมรถโคตรสัตว์
ชิดเตียงเลยครับเดี๋ยวหมอขึ้นเตียง
มันโหดอยู่แล้วเพื่อนโหดอยู่แล้วโหดจัดอยู่แล้ว
โอ้โห
เออ
แต่งเต็มด้วยหรือเปล่าเอาง่าย
ชุบเลยพี่
ไอ้เหี้ยแม่งบัมกูแบบว่า
มันพุ่งรถแม่งพุ่งจัดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งบัมแบบรถปิวอ่ะ
อยู่แล้วมันเป็นยังไงอยู่แล้ว
นี่ถ้าไปเข้าผนังนี่ร้อนอ่ะ
ๆโห ถอดเสื้อโก้เลยนะเรา โอเคลืมบอกว่าไม่อยู่
เจ็ดแม่ ยังเดือดไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้ เจ็ดแม่อยากเดือดเดี๋ยวกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูเดี๋ยวมึงตับไหมไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มเดี๋ยวกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ ควยเลยสัตว์ยัดแม่ทำฟงทำเฟี้ยวเดี๋ยวกูตบมึงเลี้ยวเลยคำพูดแม่งโคตรสะทุนอวดเก่งอวดเบ่งเดี๋ยวกูจับมึงเคี้ยวเลยการศึกษากูว่าก็ดีแต่ดิสพ่อกูนี่มันไม่เฟี้ยวเลยยัดแม่มันคนละรุ่นมึงช่วยดูด้วยเดี๋ยวกูดีดกระเจียวเลยตอนที่กูฟิปให้มึงเข้ามาฟังคำกูไม่โคตรจะฮิตให้มึงเข้ามาจำฟังรามกูสักนิดเอาไว้ให้แม่มึงฟังจำไว้อีกสักตีดชื่อกูแทนทอมอยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้
รอตรงนี้ พี่จอน ว่าไงน้อง เดี๋ยวผมไปแล้ว โอเคพี่พี่พักเหมือนกัน ได้ครับ พี่นะพี่ เจอน้อง
อ่าโอเค
เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ที่มึงแรปมึงบอกว่าเพลงดิคำกู
อ่ะ
ฮะไม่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 พี่พักโกโปรเฉยไอ
แนะนำมึงควรจะคิดคิดนี่เอ็นทีมามึงควรจะชิดชิด้ลำมึงกระจอกไม่ได้ขึ้นกูสัก
โทนี่ คุย
ว่า
พวกมึงตลกมึงยังกับ
กูคุยกับไอ้ตำรวจมาเขาบอกว่าแบบว่าสมมติถ้าสมมติแบบว่าล้มหมดแล้วอ่ะแล้วแบบมึงเข้าช้าช้าช้าจัดจัดอ่ะมันมันมันถือว่าจบไฟเว้ยแต่แต่เมื่อกี้เหมือน
อ่า อ่า อ๋อ
case study ไม่เป็นไรกูคุยแล้ว
อ่ะเราก็อยู่หน้าแลนด์มาร์คตลอดเลยเรื่อยๆมาแล้ว
เออใช่
ผมบอกให้ถ้าปปสทำงานหน้าที่ตำรวจอย่างนี้เรื่อยๆอะเรารวย รวย ไปทีละคนอะไอเอาแล้วมารับหน่อยดิ
ไอ้นี่ไงขอติดรถ
ให้บางไปส่งไป ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยจะขอติดรถซะหน่อย
บางพาผมไปเอารถหนะครับเดี๋ยวไปรับเพื่อน บางสวัสดีครับยังไม่ได้ทักทายเลย มันไม่ได้เลยมัน มันจุกไม่ได้มันไม่มันจุกได้อยู่แล้ว แต่ผมว่าปปสอะ โดนงัดรถได้แต่โห สมมติเราขายยาใช่ปะ แล้วเราจะงัดโลดปปสอย่าเลยอย่าเสี่ยงเลย ต้องลองอะถ้าไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวลอง อ๋อ แต่ขอไปขึ้นเช็คก่อนได้ไหมตังค์เหลือสามแสนเก้าแล้ว ผมกลัวว่ามันจะแบบว่าแป๊บเดียวจีตูดเลยมันเร็วกว่ารถมันเร็วกว่ารถแบบว่าตำรวจเยอะมากเลยอะ
ไอ้หัวโวเดี๋ยวพี่ขับรถไปรับ
จุดสิบขายขายไปวะพวกเราว่าบ่ายว่าบ่าย
จุดสิบเราขายเพื่อนอามาตอนบ่ายสองสิบเจ็ดนาที
อีกสองนาทีนี่ใช่ปะ
เออบวกจะบวกต้องบวกต่อ
โอ้โห
บวกปปสต่อ
เย็ดแค่ อ้า
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเลือดรถด้วย
เออลดลดด้วยลดไปสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไอ้เหี้ยปปสเอ้ยไม่เป็นไรตีสองทีเหมือนเดิมปปสตีเจ็ดสิบห้าทีเออเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม คุยมึงมึงเรียกพวกบุญเรืองก่อน
จุดสิบจุดสิบจุดสิบ
จุดสิบไปเลย
จุดสิบจุดสิบ ต้องบวกอ่ะต้องไปบวกที่จุดนะ
ตอนนี้มาจุดเหรอ
ใครอ่ะสรุปขายของใครอ่ะ
จุดจุดสิบต้องไปบวกที่จุดต้องไปบวกบวกที่จุดต้อง
โอเคถ้าไม่บอกจุดถ้ารอจุด
ต้องให้พวกเอ็นทีอาร์ไปช่วยงั้นอะไม่พอไม่ไหวหรอก
ไปบวกที่จุด สิบไม่เมื่อกี้ชมพูกับไอไอชิด
ขายของใครอ่ะขายของมึงใช่ปะโทนี่
ขายขายซีบีเอสโฟไปเลยขาย
ใครใครก็เอาเอา
ซี บี เอส โฟไปเลย
เอาเอาเอายาก่อนงั้นนะ อ้ายหนึ่งนาทีทำไหมเนี่ย
จุดสิบจุดสิบ
พี่ไปเรียงไปผมนะพี่ถ้างั้นอะ
จุดสิบเราปรับเท่าไหร่
เออเออ
จุดสิบอ่าโดนปรับอ่าถ้าถ้าจุดสิบขายสามหมื่นห้าโดนปรับหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับที่เหลือโดนคนละสามพันถ้าแพ้นะ
อ๋อ
โดนแค่ครึ่งนึงของของเงินเพราะว่ามันหยิบไป
แค่เนี้ยสามพันสามพันสามพันเนี่ย
มีใครเขาอยู่
เออ
ก็
ตอนเช้า
คนละสามพันอ่ะ ไปรอจุดสิบเลยก็ได้
น่าขายนะ
ไปยืนไปยืนไปยืนอยู่จุดสิบอ่ะ
ฝากเฝ้ารถหน่อย
ต้องฝากต้องบอกชมพูอ่ะต้องให้ชมพูช่วยว่ะ ฮัลโหล นะครับ
โอเคจุดสิบก่อนไปนอนนะไป
มีรถป้ามีรถป้าถ้าไม่มีอย่าเบิกให้
ใครนี่ใครเอ่อฝากเฝ้ารถหน่อยนะ
ได้ครับผมได้ครับ
เยี่ยม
รอว่า
ครับพี่
เราโซนนี้
ได้
ไม่ที่รีบแบบเพราะจะได้เร็วกว่าตำรวจ
เมื่อรถเก็บว่ะเพื่อนต้องโบกที่จุดนะเว้ย
ฮะ
ไม่ได้ลากนะเว้ยโบกที่จุดอ่ะไม่เก็บรถว่ะเพื่อนไอ้รถโดเรมอนมึงอ่ะ
โกเก็บ โกเก็บไม่ทันไม่เป็นไร ให้มันเฝ้าได้ช่างมันเถอะนั่นไง
มาแล้วไอสัตว์ปปสตามมาแล้วเนี่ยอยู่ข้างหลังมึงเลยเนี่ย
เห็นแล้ว
พร้อมเลยวะดูดิ
พร้อมใจ ประกบ
แปลว่ามันนาเวราดูจากทรงแล้ว
ไปหูใกล้ๆ
มาดิ
มาดิ
ไปไว้เพื่อน ไม่ได้เอาไม้มาไหวแก้ว
ใครมีไม้ก็เปล่าวะได้เปรียบนะเว้ย
โคตรน่ามีไม้เลย
เออ
แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ที่สูงอะ มาแล้วนะลงแล้วนะ
กูแทงไม่โดนนะมีแทงไม่โดนเด้อ
เออมีแทงไม่โดนอะดิมุมสูงอะ หรือว่าจะลากลากลากไปกระดาษเขียวเอาไงได้หมดนะ
เออมันมันมันอ้อมนะมันอ้อมนะ
มันลากไปกระดาษเขียวได้นะ
ไม่โอ้โห
เฮียเขาเล่นสูงกว่าเรา
เล่นบันไดเล่นบันไดเล่นบันได
ไปป่ะ ไปกระดาษเขียวเปล่า
กระดาษเขียวป่ะกระดาษเขียวป่ะ
กระดาษเขียวป่ะ
เฮ้ยแต่ถึงรถป่ะน่ะบังบังวิ่งไปถึงรถป่ะน่ะ
กระดาษเขียวกระดาษเขียว
กระดาษเขียวกระดาษเขียว
ไอ้ฟินมา
กลับกลับกลับ
บอลต่อมาตำรวจเหงาสัตว์อ่ะ
ถ้าเมื่อกี้กูขับรถแบบว่าป่วนเสร็จใช่ป่ะแล้วไอ้เฮียเราพวกเราไม่มีใครโดนเลยเลย ก็เงินแดงเก็บได้เลยเนี่ย
เออมึงเก็บก่อนปะล่ะ เก็บไวๆอ่ะ
อร่อยนุ่ม
ให้ทันรีบเก็บรถด้วยเดี๋ยวเขาคนรถ
ฝากหน่อย
มาหมดยังวะ
ฮัลโหลไอ้หนุ่มขับรถไปขับรถไปไกลๆหน่อยขับรถคันนี้ไปไกลเลยหนีเลยขับรถคันนี้หนีไปเลย
เฮ้ยจอนมีตัวหลุดเดียวอ่ะจอน
ไหว
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายเห็นซ้ายปะเอาซ้ายได้ปะ
เอาดิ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 
เอาแม่งก่อนเลย
ปีแทง
โดนทีนึง มันติดในล็อกว่ะ เฮ้ยเพื่อน
มาช่วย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 ฝั่งนี้
โอ้โห
พอได้สาวแล้วสาวไม่หยุดพอได้สาวแล้วสาวไม่หยุดพอได้สาวแล้วกูสาวไม่หยุด
เดี๋ยวผมขึ้นเองผมขึ้นเองเพื่อนรอล่าง ไหวพี่
หมดยัง
หมดแล้ว
ผมอยู่บนเรือ
มา
คุณลืมไปเยี่ยวหัวหมู
เอ้ยต้องเอารถไปอีกคันเอารถอีกคันเอารถเผื่อรถบังไปเผื่อ
เอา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 
เมื่อกี้ใครไปนัววะมึงเหรอ
ผมนะ
ใช่มึงใช่ไหมพี่หันไปเมื่อกี้ห้าลุมหนึ่งเมื่อกี้ ใจมึงเด็ดมาก
ตอนเย็นเขาอาจจะเพิ่มคนเนี่ยหกคนสู้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกเรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆมันก็เรียบร้อยหอนนอนโรงพยาบาลนานด้วย ไอ้เหี้ยลืมเลยกูมารับได้หน้ากับหมู
ไม่มันติดขี้เลย
เราอะนอนนานด้วย
ใช่
ติดกูโดนตีกูโดน
อืมเมื่อกี้ตีห้าหนึ่ง
แบบอะไรไม่รู้
จิตใจมันทำด้วยเหี้ยอะไรวะถามจริง
ใช่เหรอ
เอามันไง
เอามัน แหม เกือบเรียกเพื่อนไม่ทัน
อ่าคุณหมอกระเป๋าเรียกอะไรครับ
สองพี่น้องตีบัง สร้างตำนานเมื่อกี้ ไปดีกว่ามา
โนโนโนนะฮะ
เหี้ยบุญเรืองไม่ต้องเล่น <laughs> ผมจะต้องถึงบุญเรืองเลยโหยัดแม่ ไอ้บุญเรืองพูด โธ่ ยัดแม่ อืม ไม่น่าคุ้มนะค่านอน ค่านอนผมว่าคุ้มนะ เรียบร้อยที่เราเอาเงินไปเรียบร้อยเปลี่ยนแปลงตัว หอนปะถ้าที่เราเปลี่ยนแปลงตัวแล้วหายไปเลย ไม่จุดหนึ่งปีมันก็มีตำรวจคนอื่นอยู่ไหมเหรอครับมีตำรวจด้วยไม่เหรอไม่มีเหรอ อ้าวไม่มีแล้วเหรอ ตำรวจจับไม่ได้แล้วเหรอ
รถมึงหายเหรอ
ไม่นี่มันมาแล้วเนี่ย <laughs> รับรับรับของเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ย
เหี้ยมันสุด
เหี้ยเข้ของ
สามเก้าสอง
งานเนี้ยบเหรอ
มี
นี่ครับลูกเพจ
เยี่ยมมากน้องชาย
ครับผม
เฮ้ยมานี่แลกไปเอานี่ไป
เออ
นี่
สี่ศูนย์สามครับ
พี่โทนี่อันนั้นรถพี่มันอ่ะ
ค่าเหนื่อย
ขอบคุณครับ
นู่นอ่ะ
ฮะไหนเออร้อยเซนร้อยเซนป้ายทะเบียนเซน อืม เขาเคยขายของให้ผมอยู่แล้วโอ้ตอนนี้เครดิตรับของผมแม่ง โอฟู อืม จริงๆแม่งคนขายชุดหนึ่งต่อเลยก็ได้นะไอ้เหี้ย
ถึงนี่ยังไม่ถึงสิบเลย
ใช่เหรอ ก็ไอ้ลูบี้ไอ้ลูบี้มีเท่าไหร่นะ
เพื่อนล่ะ
ว่าไงเพื่อน
โหมึงแก้ผ้าทำอะไร
กูนักมวยบาปปวสมันต้องชุดนี้แหละ
คุย <laughs> โคตรมันเลยตั้งแต่เช้า
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันหลบตอนแรกคุณนึกว่ามันหลบไม่เป็นจะแทงรัว
เป็นไง
ถ้ามันถ้ามันหลบเป็นอะคุณต้องรอจังหวะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมเห็น
แต่เมื่อกี้โอ้แต่เมื่อกี้สองคนเลยเปรี้ยวจัด
ถ้ารอถ้ารอจังหวะที่มันถ้ามันหลบจะหลบอะแล้วมันง้างตีนรอถ้ามีดแทงอะมีดมีดถึงไวกว่ายังไง
อ๋อมีดจิ้มไวนะแบบทิ่มไวนะ
ใช่พวก
หมายถึงสนับใช่ปะ
ถ้าแทงรัวไม่โดนแน่นอน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเมื่อกี้พี่เทนเขายืนหนึ่งหนึ่งกับกระบองไง กูไม่กล้าเข้าไปแทงเพราะว่าแบบกูกลัวโดนพี่เทน
หมอครับ
นี่คืออะไรครับหมอ
ผมเห็นไอ้บุญเรืองอยู่ต่อหน้าผมอะ แล้วมันก็หลับ มันไม่ได้เล่น ปสสลบอยู่ว่าตอนนี้
ปปสอยู่ห้องโน้นปปสจะอยู่ห้องหนึ่ง
เราไม่เราเราไปขายเราไปขายจุดหนึ่งเลยก็ได้ดิตอนนี้
ก็มีแต่เหลือตำรวจธรรมดา
อะไรปะ
ปปสหมดเหลือตำรวจธรรมดา
รีบไปเถอะ ค่าเปลี่ยนชุดทีเดียว ขายจุดหนึ่งให้หมดกัน จุดหนึ่งให้เพื่อนไปขายก่อนได้ไหมถ้าผมไปขึ้นเงินก่อนเออไอ้เหี้ยขายจุดหนึ่งก่อนดีกว่าวะ
อ่าหลบหลบหลบเขาหน่อยไหมเขาจะออกหรือเปล่าเขา เขาเขาออกได้
ไอชอนมีรถติดอยู่ตู้บ้าขึ้นมาดิไปมาเอามารับพวกบังหน่อย
มีมี
เฮ้ยจอนเดี๋ยวเอามารับพวกจอนบัง อืม สนามซ้อมมวยที่ต้องใช้เหตุการณ์จริงนะ
บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียน วันเนี้ยกูโดนสอหญิงล้วนทุบตายกันหมดแล้ว
ใช่เหรอยิงล้วนเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮียอยากเจอว่ะ
โคตรเดือดกูบอกเลย
ฉันอยากเจอ
ฉันว่าเธอถ้าถ้าเจอฉันว่าเธอน่าชอบ
ล้อหลอกด้วย กูเอาสี่ประตูไปเหรอเพื่อน
เออสี่ตัวไปรับพวกบังหน่อยฮัลโหลเด็กช่างชื่ออะไรเหรอ
ชื่อเปียกครับเปียกมี
เปียก ฝากรถแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ได้ครับผม
เยี่ยมมาก อืม ไอ้เหี้ยเสียจริง เอ้าอยู่ข้างล่าง ข้างล่างก่อน เฮ้ย ใครขายวะ ยังเหมือนมีคนขายยา อาสามสอง เบิ้ลล้อเมื่อกี้ อืมรู้เรื่อง เย็ดเคแล้วขายก็ไม่บอก ไอเด็กเวน เอาเข้ามาสองเม็ดด้วย ตอนนี้ตำรวจทุกคนสนุกกับปปสอยู่แล้วครับ ไอ้ที่มันได้กระทืบคนหรือได้กระทืบประชาชนคืนอะ ทุกคนมันก็สนุก มันเหมือนได้คลายเครียดไง จะเป็นเด็กโบกรถกู
ขายของครับผม
มีอะไรครับ
เอ่อมี
อะไรครับ
เอ่อแคปซีครับรับไหม
รับ
แล้วก็ปูนสิบเอ็ด
ครับซีมีเท่าไหร่อ่ะ
มีสิบครับ
เอ่อ ได้ครับรับ
แล้วก็รับปูนไหมครับ
ปูน เอ่อ ปูนตอนนี้เหมือนจะหยุดรับก่อนฮะปูนยังไม่รับครับ
อ๋อได้ครับ
สามเก้าสองครับครับซี
มีเหรียญทองสิบรับไหมครับ
เหรียญทองสิบเหรียญทองสิบ
ปูมันถุงละสองร้อยไม่ใช่หรอ
ปูนถุงเท่าไหร่นะ
ไม่รู้เห็นไอ้ดอมขายอ่ะสองร้อยถึงหนึ่งแสนอ่ะ ตกถุงละกี่บาทวะ ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อย ปล่อยไหมล่ะปูนถุงห้าร้อยถ้าปล่อยผมเอา
ไหวครับไหว
เอามาดิเอ่อสามเก้าสอง เอามาหมดเลย
เอาเหรียญด้วยไหมครับ
ห้าพันห้า อันนู้นนะ ห้าพันห้าแล้วก็ บวก แคปไปอีก แคปผมซื้อเม็ดละ มาขายเม็ดเท่าไหร่ครับ
เอ่อแล้วแต่พี่เลยครับผมไม่รู้ราคาเหมือนกัน
ไอปูนมันห้าพันห้าแล้วแคปผมบวกไปเป็นหกพันได้ไหม
ได้ครับได้
อ่าแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็มีเหรียญทองสิบครับ
เหรียญทองแล้วเอาป้ายตีฟตอนเนี้ย เหรียญเอาปะ
ไม่เอา
เหรียญทองไม่เอาครับเอาแค่นี้เออหกพันเลขอะไรครับเลขอะไร
เอ่อเลข สามสามศูนย์ครับ
คุ้ม เอาขอบคุณครับ
ครับ
คุณโทนี่ครับ
ครับ
รับเหล็กไหมครับ
รับเหล็กครับ
เหล็กสามสิบใช่ไหมครับ
เหล็กตอนนี้เหล็กเท่าไหร่วะเอฟ
ไม่รู้ ลองดูในทวิตแป๊บนึง
เอามาเราแป๊บนึงนะครับมีเท่าไหร่ครับ
ผมมีหกร้อยหกสิบอะครับ
หกร้อยหกสิบแล้วแป๊บนึงนะดูแป๊บนึง อืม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 
ยี่ห้าถามไหมถามหมดเลย
เออไหวไหวแม่ถ้าที่ห้าไหวไหมหรือไม่ไหว
ขอสักยี่สิบหกได้ไหมฮะ
อ่าที่หกก็ได้ครับช่วยช่วยกันแล้วกันถ้าไปกันได้เออสามสามเก้า สามเก้าสองครับ คม แป๊บนึงนะครับ ผมคิดเลขช้านะ เลขอะไรครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
ขอบคุณมากครับมีมีอีกแล้วมาขายอีกนะครับเรื่อยๆเลย
ครับ
ครับ เขาคงคิดว่ากูไม่ขายมึงแล้วมันนี่แหละ
คนไม่อยากคนไม่อยากขายกี่ดอลมันก็ขายเว้ยเมื่อกี้บอกยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ใช่เหรอ เมื่อกี้ถ้าเอายี่สิบบอกยี่สิบเอ็ดก็เอามันก็มันก็จะเอายี่สิบเอ็ด
เหมือนกัน
อ่าชีวิต
พอยี่สิบเอ็ดปุ๊บเขาจะบอกเออขอยี่สิบสองได้ไหมครับ เพิ่มมาหน่อย
ไอ้จุดยาไม่หายหมดเลยใครขายพวกเราอะ
ไอ้บุญเรืองไง เออต้องบอกด้วยถ้าสมมติจุดยาไหนที่เราไม่ได้ขายอ่ะ ต้องต้องนั่นจะได้นั่น
ตัวไม่ยากกว่านี้เอาจริงหาคนขายยา
จะซ่อมปะเนี่ย
ไม่ไม่ร้อยเซนมันมันเสกมาต้องต้องทิ้งมันไม่ล็อกเดี๋ยวมีคนไปใช้
เฮียมันบั๊กก็ดีมึงดูดิ
ไม่มึงขึ้นรถมึงขึ้นรถไปเดี๋ยวกูชนแล้วมึงเอาไปทิ้งน้ำตรงนั้น เราแบบ พอแล้วเพื่อนจุดน้ำมันให้น้องได้เลย ส่งไปที่ชอบที่ชอบ
เวรจริงๆ
ตามน้องไป
แม่งก็ไม่เอารถไป
ถ้ามาอยู่ดีมันจะเอา จี ที บี มาขับแล้วเล่นกับตำรวจเนี่ยอารมณ์ไหน
รถแม่งอย่าง
ไม่
เหี้ยเลย
กูอ่ะกูเล่นกูขายยาไก่เซน
อ๋อ
กูเลยเอา จี ที บี มาขับเล่นเสร็จแล้ว จี ที บี ที่มันมีอ่ะโคตรกระจอกเลย วิ่งร้อยเก้าสิบตันอ่ะตันที่ร้อยเก้าสิบอ่ะมึงว่าไง
อืมตลกจัด
กูก็เลยบอกให้เอารถมึงให้ก๊อปรถมึงมาแล้วก็มาขับ
ตื่นไว้นะเด็กเมื่อวานแต่มันวิทยุกูจะได้แล้วแต่ถ้าวิทยุได้ไปปลูกปลูกโคเคนกันดีกว่าเพื่อน
วิทยุเหรอ
เออได้แล้ว
ไอ้เฮียบอสองมาตามใครอ่ะ
ไอเรืองไอเรืองนี่ไงไอเรืองไอเรือง
เรื่องไอ้สัตว์
เย็ดแม่
พี่อะไร
เมื่อกี้รถอะไรอ่ะเอาเรื่องปะ
เออไอ้เรื่องแอบอยู่
อยู่ข้างใน
ไอ้เวน
แอบเขาเรียกว่าสายแอบ